สวัสดีครับ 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 วันนี้ช่างจูอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับพอดี เย็นแล้วช่างจูวิ่งออกกำลังกายหน่อย วันนี้ช่างจูจะพา มาชมที่นะครับ ช่างจูมีที่จะมาขายนะครับ ที่อยู่ไม่ไกลจากหาดสวนสนนะครับ ห่างแค่ 800 เมตรนะครับ ไม่ไกลนะครับ ห่างแค่ 800 เมตร ตอนนี้ ช่างจูอยู่ที่ถนนทางเข้านะครับ ถนนทางเข้าของโครงการนะครับ ถนนทางเข้าของโครงการนะครับ จะเป็นถนนที่ออกกำลังกายนะครับ ตอนเย็นๆก็จะมีประชาชนมาปั่นจักรยาน แล้วก็จะมาวิ่งครับ วิ่งออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ย จะเป็นสวนลุกชาตินะครับ เขตอุทยานเขาแหลมย่านะครับ สวนลุกชาติ ฝั่งตรงข้ามของช่างจูปี 69 ปี 69 จะเป็นสถานีตำรวจการท่องเที่ยวนะครับ เป็นสถานีตำรวจการท่องเที่ยวนะครับโอเค นั้นเรามาดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบึงราชนกนะครับ อากาศค่อนข้างดีครับ ปลอดโปร่งเลยครับ เย็นสบายครับผม ตอนนี้ช่างจูเวลา 16 นาฬิกาครับ ไม่ร้อนมากครับ อากาศดีมาก ถนนของทางเข้าโครงการจะเป็นถนนของอบจนะครับ ความกว้างประมาณ 10 เมตรครับ ความกว้างประมาณ 10 เมตรครับ มีเสาไฟ มีหลอด มีไฟพร้อมครับ แล้วก็มีเสาไฟพร้อมเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมโครงการกันนะครับ โครงการของเรา โครงการของเรามีพื้นที่รวมอยู่ 5 ไร่นะครับ เราจะแบ่งขายเป็น 7 แปลง มาเรามาชมกันนะครับ ขวามือทางเข้าของช่างจู เป็นบึงบัวครับ เป็นบึงบัว เป็นบึงบัวสวนสาธารณะ เป็นบึงบัวของสาธารณะครับพูดผิดขออภัยเป็นบึงบัวของสาธารณะ แล้วก็เราก็จะปลูกถัดมานี่ตรงทางเข้าโครงการเนี่ยเราก็จะปลูกต้นไม้ไว้ด้วยครับ เป็นต้นชมพู่ปลูกไว้ซ้ายขวาครับ เดี๋ยวเรามาชมแปลงที่ 1 กันนะครับ แปลงที่ 1 ของเรา แปลงที่ 1 ของเรา210 ตารางวานะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ ตารางวาเท่ากันนะครับ 210 ตารางวา 210 ตารางวา เราขายเปิดที่ราคา 21,000 บาทต่อตารางวานะครับ 21,000 บาทต่อตารางวานะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเรื่อยๆนะครับ มาชมกันเรื่อยๆ แปลงถัดไปของเรา แปลงถัดไปของเรา มาครับ มาครับ ซ้ายขวาของเรา 210 ตารางวานะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ถนนโครงการของเราเราเทคอนกรีตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นถนนความกว้าง 8 เมตรนะครับ เราเทคอนกรีตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รู้ว่าโครงการของเราเราจะปลูกเป็นต้นไม้ให้นะครับ ต้นไม้ก็ความสูงก็จะประมาณเกือบช่างจูอะครับ เดี๋ยวพอโตขึ้นมาก็จะตัดแต่งให้นะครับผม มาครับ เรามาชมแปลงถัดไปครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับพื้นที่ตรงนี้จังหวัดระยองอำเภอเมืองครับตำบลแกลงไม่ไกลจากหาดสวนสนนะครับไม่ไกลจากหาดสวนสนห่างแค่800เมตรนะครับ800เมตรเซเว่น1กิโลนะครับเซเว่น1กิโลตลาดสด ริมหาด1กิโลครับ1กิโลครับไม่ไกลก็ไม่ไกลสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับผมไม่ไกลนะครับเรามาดูแปลงถัดแปลงต่อไปแปลงถัดไปของเรานะครับแปลงถัดไปของเราเป็น200ตารางวานะครับซ้ายขวานะครับ200ตารางวาครับ เราขายที่ตารางวาละ 20,000 บาทครับซ้ายขวาของเรานะครับ ทุกๆแปลงของเรานะครับเราจะมีการปลูกต้นไม้ให้นะครับของเราเราจะปลูกไว้ให้3ต้นแต่ละ1แปลงครับต้นไม้ของเราก็จะมีต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ1ต้นแล้วก็ขนุนทองประเสริฐ1ต้นแล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้1ต้นนะครับเรามีให้ทุกแปลงนะครับเรามาชมแปลงถัดไปครับแปลงถัดไปอีก จะเป็นขนาด เล็กกว่านะครับเราจะเป็นแปลง170ตารางวานะครับถัดไปด้านในนะครับ170ตารางวา170ตารางวาของเราเราขายอยู่ที่ ตารางวาละ 19,000 บาทครับตารางวาละ 19,000 บาทแล้วส่วนแปลงด้านในถัดไปสุดท้ายเลยนะครับ550ตารางวา550ตารางวา เราขายอยู่ที่ตารางวาละ 18,000 บาทครับ ตารางวาละ 18,000 บาท ที่ดิน เราทำการถมให้หมดนะครับถมให้เสมอเท่าถนนนะครับทุกแปลงถมให้หมด พื้นที่ดินไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับไม่มีน้ำท่วมครับในเขตพื้นที่นี้ครับผม ส่วนสาธารณูปโภคเรามีครบนะครับไฟฟ้าประปาครบครับแล้วก็โครงการเรามีกล้องวงจรปิดนะครับมีกล้องวงจรปิด ให้พร้อม เราดูแล ตลอดชีพครับส่วนกลางนะครับของโครงการเราดูแลตลอดชีพนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับทางช่างจูครับเบอร์ 0962743417 นะครับหรือทาง Facebook จูจูแอร์หรือ add ไลน์ช่างจูก็ได้ครับเบอร์โทร 0962743417 สนใจจะสร้างบ้านพักตากอากาศได้นะครับราคานี้ไม่แพงนะครับถ้าอนาคตแพงกว่านี้แน่นอนครับหรือจะซื้อเก็บไว้ก็ดีครับเป็นการลงทุนที่ดีนะครับซื้อที่ดินเก็บไว้เพราะที่ดินมีแต่ราคาจะสูงขึ้นนะครับไม่มีตกต่ำแน่นอนครับผมมีแต่จะสูงขึ้นสูงขึ้นถ้าหรือว่าจะทำเป็นบ้านพูลวิลล่าก็ได้ครับทำเป็นรีสอร์ทก็ดีครับเพราะว่าเส้นทางไม่ไกลจากหาดสวนสนครับอากาศดีครับสดชื่นครับทางเข้าออกสะดวกสบายครับผมยังไงก็ติดต่อไปทางช่างจูได้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 17.30 ได้ครับตอนนี้พอดี ช่างจูออกมาจากโครงการละ ทางตอนนี้ช่างจูอยู่ริมหาดสวนสนครับจังหวัดระยองครับบรรยากาศยามเย็นครับ ตรงจุดที่ช่างจูยืนอยู่ตรงนี้ครับห่างจากโครงการประมาณ800 เมตรครับประมาณ800 เมตร800 เมตรครับช่างจู เดินทางออกมาที่ริมชายหาดแล้วครับพามาให้ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นริมหาดนะครับค่อนข้างสวยครับ หาดกว้างครับ แล้วก็ดูเงียบสงบครับ น้ำทะเลก็สะอาดครับผมบรรยากาศดีครับยามค่ำ ยามเย็นครับยามเย็นบรรยากาศดี ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็เผื่อเป็นทางเลือกครับเผื่อลูกค้ากำลังมองหา ที่ทำเลดีๆที่อยู่ไม่ไกลจากทะเลครับ ถ้าเกิดที่ติดทะเลราคาก็จะสูงมากใช่ไหมครับแต่ว่า จุดที่ช่างจูอยู่อ่ะกับทะเลอ่ะ จุดโครงการอ่ะห่างกันแค่800เมตรครับหรือว่าวิ่งอีกทางหนึ่งก็เต็มที่ก็1กิโลครับ ห่างจากทะเลนะครับห่างจากริมหาดอย่างนี้เลย คือ ราคาไม่แพงหรอกครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับ อนาคต มีราคาแน่นอนครับเหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศก็ได้ครับเนี่ยครับถ้าเราลองคิดซะว่าถ้าเกิดบ้านเราอยู่ใกล้ทะเลครับเราปั่นจักรยานออกมาครับจากถนนปั่นจักรยานเนี่ยแล้วยามเย็นเราได้สูดอากาศธรรมชาติเงี้ย บรรยากาศอย่างเงี้ยครับ <laughs> นั้นหายากนะครับบรรยากาศอย่างนี้หายากนะครับ รู้สึกช่างจูยังรู้สึกสดชื่นเลยครับ <laughs> ได้ครับก็ จากจุดนี้ก็ ไม่ไกลจากเซเว่นนะครับก็เซเว่นอยู่ตรงทางออกเลยครับตรงข้ามหาดตรงที่ช่างจูยืนอยู่เนี่ยครับเป็นเซเว่นแล้วก็มี ร้านกาแฟอเมซอนแล้วก็มีร้านอาหารทะเลสดอะไรพวกนี้ครับ ก็เต็มก็อยู่ที่800เมตรถึง1กิโลเราก็จะมาถึงจุดนี้แล้วของขายอะไรแถวนี้เจริญหมดครับมีทั้งรีสอร์ทครับรีสอร์ทแต่ว่ารีสอร์ทกับโครงการอยู่รีสอร์ทที่มีรีสอร์ทของเอกชนนะครับก็อยู่ห่างจากโครงการก็ประมาณ500เมตรครับใช่โรงพยาบาลก็ห่างแค่800เมตรเหมือนกันครับไม่ไกลครับสถานที่เที่ยวบริเวณรอบๆเนี่ยครับถ้าอย่างมองไปทางนู้นนะครับก็จะเป็นบ้านเพครับถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหาดแม่พิมพ์ครับผมใช่ ถ้ายังไง สนใจก็โทรหาช่างจูได้เลยนะครับ 0962743417 หรือทาง Facebook จูจูแอร์ครับหรือว่าทางไลน์ก็จะเป็นเบอร์โทรครับ 0962743417 ครับผมยินดีครับเข้ามาดูก่อนได้นะครับนัดช่างจูเข้ามาดูที่ก่อนได้ครับที่สวยครับที่สวยเพราะว่าถมเรียบร้อยหมดแล้วคือสาธารณูปโภคเราพร้อมหมดเลยเรามีทั้งกล้องวงจรให้ ฟรีตลอดชีพครับและโครงการถนนในซอยเราดูแลให้ตลอดชีพแล้วก็ดูแลต้นไม้ ตามรอบๆโครงการให้ครับผมไม่ต้องห่วงครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยที่ของเราเพราะว่าอนาคตตรงข้ามที่ของเราก็จะเป็นสำนักงานตำรวจการท่องเที่ยวคือเหมาะสำหรับ บ้านพักผ่อนดีมากเลยครับหรือจะทำรีสอร์ททำพูลวิลล่าก็ดีครับใช่ครับฝากไว้เป็นอีกทางหนึ่งครับมาดูได้ครับผมอนาคตมีราคาแน่นอนครับครับยังไงก็ช่างจูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับฝากกดติดตามช่างจูด้วยนะครับสวัสดีครับ